เจ้าก็บ่โทรมาบอกข้อยไผสิโทรบอกเนาะ
ค่ะ
สุข่อยบ่ได้ว่ามันสิถือข้อยก็ยังบ่ได้ว่าข้อยสิซื้อ
จะซื้อบ่
ข้อย โอ้ยข้อยถือ
ฮะ
ข้อยก็ถือกันหยัง
เอ้า เจ้าคือโซคือหมานแท้
ไอ้ยังว่าข้อยซื้อนั่น 385
ค่ะ สวัสดีค่ะปาลัมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับพี่น้องโชว์เงิน
สวัสดีค่ะ
FC บูชาผู้ใดบูชาสากับผู้ใดเนาะปาลัมเนาะ
อืม
จริง ๆ แล้วเพิ่นพาผู้บูชาได้เจตังบอก เอ่อ กับ FC ไปว่าเพิ่นบ่ปล่อย
บ่ปล่อยอันนี้ไอ้เซียนเราว่ามาขอแหน่ลาวว่าเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นมาคุ้มเอาแม่นบ่
เออข้อยรถน้องข้อยืก็
อ ม
อยากได้คือกันข้อยก็เลยไว้ให้มันตัวหนึ่งก็ให้น้องให้ลูกตัวหนึ่ง
ค่ะ อื ม
กับน้องอันนั่นนะ
ลูกกอก ค่ะ
น้องนั้นนั่นคันข้อยเอาไปนั่นได้อยู่แล้ว5,000น่ะ
ค่ะอืม
ร้านอัน สี่แยกอยู่สี่แยกอะนะ
ค่ะ อืม
เลาให้ข้อยไปเอาอยู่ เอาไปให้อยู่ข้อยบ่ไปอยู่นี่มันยังสิมาคันเขาอันนั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
คือว่าอันมื้อนั้นเนาะ อันเจ๊ตังบ่ได้มาถ่ายเด้พี่น้อง ที่แรกอันมาอยู่แต่ว่าปลาล่ำว่าบ่ได้เอาเนาะบัดนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายบัดมือใหม่มาพี่เพิ่นก็เลยพากันมาเอา
วันศีลเฮ้ย
เป็นวันศีลพอดี
เออ
จังหวะได้แมันบ่
เออ
แต่ว่าได้ลงในช่องของบุญธรรมน้ำโชคนะคะ เพราะว่าเจตังบ่ได้ลงนะคะ ของเจตังก็คือเขาแต่ของปู่องค์ดำเขาสองสองเก้ากับห้าแปดนะคะ เขาบนล่างนะคะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของเจตัง แต่ว่าของคุณอันป้าล่ำนี่เพิ่นได้ตัวเลขตัวใดป้า
สามแปดห้า
สามแปดห้าปาดแม่นสั้นถึกสามตัวเนาะ
ก็ยังว่ามันมาออกสองเนาะถ้าก้อนนี่ผัดขืนหานี่ผัดลดก็ยังว่า
ค่ะ
ปารำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณป้ารำนะครับ วันนี้นะครับเพิ่นกะมี FC นะครับ ที่มาจากนนทบุรีนะครับคุณคุณสุคุณพัตตาพรนะครับ เพิ่นได้มาบูชานะครับ ลูกกอกแมวน้ำป่าเนาะเป็นลูกกอกแมวนะครับ
จ้ะ
เพิ่นบูชาลูกกองแมันบ่ค่ะ
ครับ แม่นครับ
อืม เพิ่นก็สิหมานำอยู่ได้เนาะ
เพราะว่าต้องมานซั้นเลาบ่กล้าอดมา
ค่ะ แม่น
ครับ
เพิ่นก็ต้องเว้าไว้ว่าถ้าแม่นว่าออกตัวนี้
เออ
ผู้ข้าก็สิขอบูชา ถ้าแม่นว่า คุณป้าลำเพิ่นปล่อยให้จั่งซี้นะให้บูชา
อืม
เพราะว่าปกติป้าเพิ่นก็สิหวงอยู่จักหน่อย
ข้อยนั่น แม่น ข้อยว่าสิบ่ปล่อยเฮ็ดจั่งใดก็สิบ่ปล่อย
ค่ะ
บัดนี้เลาโลดตื้ออยู่บ่ย้า
ผมอยากให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำนะครับ
เออ นั่นล่ะ
แพ้ลูกตื้อตัวนี่
อ่ะสำหรับท่านใดนะครับ ที่โชคดีนะครับ เพิ่นเขียนให้นะครับ
ค่ะ
เกือบแตกสามตัวนะครับ ตัวเลขยังอยู่เนาะปะลำเนาะ
อืม
เพิ่นเขียนให้งามงามๆนะครับ
ข้อยว่าเฮ็ดดีดีหน่อยเซียนข้อยว่าเอาข้าวเอาหยังมาใส่ข้อยว่า
ครับ เพิ่นเขียนให้สามแปดห้าผลรางวัลออก
สามแปดห้า
สองแปดห้าเกือบแตกสามตัวไปจังงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเจ็ดสี่ศูนย์ผลรางวัลออกเจ็ดสี่หนึ่ง
ก็ยังว่า โอ๊ย ก็ยังว่ามัน คันขึ้นมันลงเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันมาเที่ยวนี้เพิ่นลดเอ้า
อืม แต่ว่าก็คือให้ระวังไว้เลขนี่ต้องอันนั้นเนาะเป็นแต้มลงแต้มไว้กันไว้นิดนึง
แม่น แม่น
เนาะค่ะเนาะอ่ะพี่น้อง
ข้อยก็บ่เคยเอาจักเทื่อแต่ว่าข้อยเอาจุบเจือได้เบอร์นั่นน่ะ
บอกเด้อพี่น้อง
เฮ็ดจุบเจือแต่ใด
แสดงว่า FC เพิ่นติดตามโชคดีหลายคนเนาะครับเนาะ
เออต้องถือกล่ะ
คุณทำก็โชคดีอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้หลาย
หลายคนน่ะเด้อยู่ในเรือนงานศพนั่นถูกนั่น
งานศพใด
อีเอื้ออัน
ฮะ
พออันเขาไอ้แสงนี่นะตาย
เอาเมื่อใด
เอ้ามีแต่เขาเสียไปถิ่มมื้ออื่นนี่แหละ
เอาบอก
เราตายตั้งแต่มื้อวัน
ป๊าดมาดามมาแล้วบ่
วันจันทร์มาแล้วไปบอกเราไปบอกฮอดพุ่นเนาะ
โอ้ โอ้บ่
ตอนเราสิตายเราไปบอกเขาสองสองเฮ้ย
เอ๊ะบ่
อืมบอกสองสอง
เลขงวดใดนี่
บางอย่างนี่นะงวดอันนี้ละนี่
โอ้ลาว
คนซื้อว่าจันอันแปดห้าหาแปดอันนี้ก็ที่กุ้งเอามาให้เบิ่งหัวของนางกุ้งน่ะถือคู่หัว
อื
เนาะข้อยซื้อก็บ่ได้ซื้อหลายเด้ขนาดยังอยู่ปีมันก็ได้
ม ค่ะ อื ม
เบิ่งอยู่บ่ไอ้เซียน
อ่ะอย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้าเรื่องปีเรื่องอะมัน
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเอ่อก็แอดมินบุญธรรมน้ำโชคนะครับ ก็จะได้ส่งนะครับ
ค่ะ
ได้ส่งลูกกอกแมวให้กับทางคุณพัตราพรนะครับนนทบุรีนะครับ
เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่แตก เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่แตก
สิบ่แตก แตกจะได
เดี๋ยวผมจะแพ็คใส่กล่องให้อย่างดีครับ เพราะว่าจะอาส่ง
กล่องแล้วหาเจ้าอันซื้ออันแบบอันเราบีบแต๊บๆๆๆนั่นเด้อบ่แตกคันเอาใส่อัน
เอามันก็บ่แตกแล้วคันใส่อันนั้น
เออเราห่อเราเราเอาใส่กล่องแล้วบาดทีนี้เราก็เอาอัน
บ่แม่นอัน
ครับ
ต๊อบแต๊บๆๆนั่นใส่ห่อแล้วก็เอาอันกล่องน้อยๆนั่นใส่
อืม อืม
คือพัสดุเขาส่งมาให้เรา
อืม
บ่แตก
คุณพัตตาพรนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินบุญทำน้ำโชคจะส่งให้เด้อครับเด้อ
เราซื้อกล่อง Tupperware มาสักก่อนอันหนึ่งแหม
เดี๋ยวผมจะเอากล่องทับไปแว่นะครับ
ทับกล่อง Tupperware แล้วก็เอา
คือรักษา
เออๆ
ห่อแล้วก็อันนั้นมันก็บ่เป็นอิหยัง
ให้สมบูรณ์หลายที่สุดนะครับ
แม่น
เออใส่กล่อง Tupperware กล่องอาหารน่ะแหม
ครับ
อืม
แล้วก็เราก็ใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็เอา
เอาเออ
นุ่มๆเข้าไปสักสองชั้นสองเออ
เอาอิหยังนุ่มๆใส่
ครับ
ซั้นก็
เฮ็ดให้เพิ่นแบบสมบูรณ์นะป่าเนาะ
ฟองน้ำใส่
แม่น
ครับ
อย่าให้หักเดะ
ให้เพิ่นได้รับครับ
อย่าให้หัก อย่าให้เพแข้งขา
ก็รอรับเด้อครับเด้อ
เอาขมิ้นใส่อยู่บ่ปะลำ
แข้งขาเราเหลือเบิดฮะ
เอาขมิ้นใส่อยู่บ่
แล้วก็ขมิ้นละอันนี้
โอ้ขมิ้นตินี่
เออขมิ้นกับแป้ง
โอ้ เป็นขมิ้นกับแป้ง
มันจะมันอยากแห้งแล้วพอเพิ่นเอาขมิ้นเข้ามาให้ข้อยบัดนี้
ค่ะป๊า
คุณพัตตาพรบอกว่าขอลูกไส้หลาเพิ่นว่าขอโต
ด
<laughs> นี่คือครับ
ตัวใดนี่บ่
นี่เด้ลูกชายหลาน
แม่ลูกไส้หลา
โอ้นี่บ่
เออ
โอ
แม่
้
เพิ่นมักโตนี้นะครับเดี๋ยวบุญธรรมจะส่งจัดส่งให้เด้อครับ
มันมีมือกวักแหมทางตัวนี้ มันมีมือกวัก
สมพ่อเนาะว่าก็ได้
เอาอยากขึ้นนางกวักเนาะ
เออสมพ่อ
นั่น โอ้ พี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งเด้อ
เอ๊ะว่าคือกันเด้อตัวนี้บ่ได้ง่ายขึ้นซื่อๆเด้อ
โอ้ พี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม
อ่ะก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดี น้ำปลาลำเนาะคนกระเชอะ
เออไปกะคันถือกะจะลืมกันเด้อ
ครับ ครับ
เนาะ
เพิ่นคิดฮอดคือเก่า
ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ให้ขึ้นเออ
เดือนปีใหม่นะครับ
ให้มาหอดมา
เพิ่นก็สิคิด
คุณพัตตาพรนะครับ
ถึงกันเด้อ
เพิ่นก็สิคิดถึงบุญคุณคือเก่าเผลอๆเพิ่นสิเดินทางมาหาเจ้าพี่แหล้ว
เออ
ปลาล่ำบ้านเด็กที่ปลาล่ำบ้านเด็กที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ร้อย
หนึ่งร้อย
100บ่ค่ะ
อืม หมู่
แม่น
โอ
หมู่สามบ่
้
แม่น
ครับ อืม
บ้านเลขที่ร้อยหมู่สาม
ครับตำบลมหาชัย
ดีใจกับคนที่โชคดีนะคะ
บ้านมหาชัยตำบลมหาชัยนะครับเนาะ
จ้ะ
อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อืม
ท่านใดนะครับ โชคดีมีโชคลาภนะครับแวะมาหาปลาล่ำเลยเด้อครับเดินมันขายของอยู่นี่นะครับ
นี่เด้อร้านขายของพี่น้อง
ขายดีก็เบิดเลยเด้
นี่ล่ะ
เนี่ยเบิดแล้วเห็นบ่
ไปกิน เหลือแต่ห่านพุ่นไปเบิ่ง
เหลือ
โอ้โหน่า
ดู
แตาห่านเห็นบ่
ละขาย เหลือแต่ห่านขายดีแต่เช้าๆอะซั่นน่ะ
ขายของดีมาตลอดนะปลาล่ำเนาะเพิ่นในโชคให้ลาภนำเนาะครับเนาะครับ
แม่น ไฮโซอีหลี แต่ข้าได้เพิ่นมานี่
ครับ
มันสิมาเป็นน่ะสองเดือนนี่ล่ะแต่ข้าข้อยได้นี่ล่ะมา
ครับ
อืม
ตัวนี้น่ะบ่มีเพบ่มีเพมีได้นี่ตัวนี้ก็กวักคือกันเด้อนี่
ครับ
เคยถามแต่ดน
แต่ว่าหันบ่กวักคือลูกสาวเอ่อลูกชายหลาเนาะลูกชาย
นี่แหละ คุณ
ตาเราคือดีแต่ว่าก็ได้
คุณ เอ่อคุณพัตตาพรบอกว่าขอขอ
ไอ้นั่งกวักให้เนาะ มีมือกวักเงินกวักทอง
ขอน้องหลาโมด้วยครับได้คนว่า
อืม
เรียกทรัพย์มือเรียกทรัพย์แหม
เดี๋ยวผม
อันนี้ก็แห้งเรียกนี่นี่
ครับ
อืม
นี่แห้งคกแห้งโง่คัก
อืม
ตัวที่สองเออ
เรียกทรัพย์พี่น้องโอ้
ขอน้องหลาเพิ่นว่าขอน้องหลานั่นน่ะเดี๋ยวผมจะส่งให้เด้อครับ เด้อมื้อนี้นะครับ ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ คุณพัตตาพรนะครับ ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อ
แต่ก็มื่นตาพร้อมตังตัว
ค่ะ แมนแมนมื่นตาพร้อม
ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
อืม
สดใสกว่าหมู่
ตา เออสดใส
ใสห้องห้องโยตาเรา
อืม
ปลาล่ำมันยังเราทาเพิ่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถึงไหม
มาหาในอยเด้อ
ก็อย่าลืมปลาล่ำกับบุญถ้ำนำโชคเด้อครับเด้อ
ฝากเจตังนำในเด้อพี่น้องเด้อเจตังกะ
ตัวนี้ก็คักอยู่เด้
ทายให้เบิ่ง
ครับ
กวัก
อยู่พอล่ำแปดหาตรงๆเลยของเจตังหาแปดนะคะท่านผู้ชม
เออ แต่แม่นว่าซั่นเข้ากันเนาะ
จับปิงปองหาแปดโอ้เลขตรงกันคัก
ครับ
เออ เป็นน่ะว่าดวงสู่เราเข้ากันอยู่
แมน
ครับ
ปกติเราสิบ่ค่อยอยากอันนี้ง่ายๆเด้ปะลำสิบ่อยากเอ็ดจังซี่นะ
หือ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อไอ้เสียเรามาตื้ออยู่หั่นล่ะ
เออ เออ
มือเข้ามือออกอยู่นั่น มื้อหนึ่งสองเทื่อก็มี
ถือว่าเป็นโชคดีเนาะครับเนาะ
ถ้าข้อยๆก็ได้โชคนำเลาเป็นน่ะว่าดวงของมัน
แสดง เออ
ครับ
สมอันนั้นกันอยู่
แสดงว่าดวงเฮามันถือกันพี่น้องนะคะอ่ะจะได้ก็ให้
เออ
FC มีโชคนำเนาะป่าเนาะนะคะ
จ้ะ
ในงวดนี่แหละงวดต่อๆไป เพราะว่าคุณป้าเพิ่นก็ยังมีน้องแมวของดี ลูกกอกแมวอยู่ก็ยังมีลูกกอกแมวแล้วก็มีน้องแมวอีก มีหลายอยู่อ้าวถ้าแม่นเพิ่นอยากบูชาอีกเฮ็ดจังไดนี่ ปล่อยคือเก่าบ่เพิ่นจะ
อัน
ค่ะ
ให้เอาให้น้องก่อน
ฮะ
ให้เอาให้น้องก่อนตัวน่ะ
โอ้ เอา เอาเป็นว่าให้รอซะก่อนบ่
จ้ะ
อ๋อ
ตัวกำลังท้องอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้กำลัง
มันยังท้องอยู่ได้เดี๋ยวนี้
เอาติ
เออ มันออกสามเดือนมันก็มีอีกเด้
ลูกมันเด้นี่ก็อยู่หันละ
อืม
มันบ่มีลูกแล้วนี่นะลูกมันก็ยังว่ามันเป็นลูกกอกเลยลูกแรกได้นี่
โอ้คันออกคันออก คันออกนี่เป็นลูกกอกเลยติ
มันเป็นลูกกอกเลยลูกแรกได้นี่สาวลูกแม่สาว้เลยได้นี่
โอ บ่
แล้วก็ได้เทื่อเดียวอันนี้
เอางวด เอาอันงวดนี้จุดไป
หึ
มื้ออื่นนี่ยังแมันบ่ค่ะ
บอเดี๋ยวผมผมว่า
ฝาก FC พิมพ์รอไว้ซะก่อนแมันบ่
ผมว่าผมจะไปซื้อป้า
สิเอาสุ
ผมรับปาก ผมรับปากไป จะไปซื้อพานทอง
อืม
กับผ้าแดงไม่เพิ่นมาถวายเพิ่นเดี๋ยวเราก็ขอต่อเนาะป่าเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวจะขอต่อเพิ่น
เพื่อครับ เพราะว่าจะเดินเข้า
จ้ะ
บัดนี้มื้อนั้นซุเฮามันเฮ็ดฟ้าว
ตลาด ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยไปเอาเขา เอาเขาเอาหยังมาจบเจือ
บ่เป็นหยังเขาก็ได้ เขาก็ถูกแล้ว
เออ
มันจั่งเข้า
เอามันก็เออ มันก็จะเขาเนาะเขาข้อยก็คิดเอานั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นมักเข้า
เออ
เพราะว่ามันเข้า
เขากับเขาใหม่
แม่น เขาใหม่ซ้ำ
ครับเขาใหม่งามงาม
เอาเป็นว่ามื้อนี้น่ะก็คือแสดงความดีใจกับ FC เฮาหาของมาไหว้เพิ่นเฮาจั่งสิขอต่อเนาะป้าเนาะ
ข้อยก็สิได้เลี้ยงคือกันนี่ข้อยว่าสิเลี้ยงปลาทู
ครับ ครับ กับมี FC ท่านหนึ่งนะครับ คุณ คุณน้ำฝนนะครับ เพิ่นมอบค่าประทูให้อยู่ร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ประลำด้วยครับเดี๋ยว
ตัวนั้นเราก็ยังถูกเนาะ
อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ ผู้อั่นบางคนเขาเจ้าก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
ก็
บางคนผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เฮ็ดบุญมานำแต่แล้วแต่ว่าเพิ่นสิทำบุญมาเท่าใด
อืม อืม
ก็ขอขอบคุณคุณน้ำฝนนะครับ หรือว่าคุณลูกดิกนะครับอ่ะ
คักข้อยเลย
ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภต่อไปด้วยครับเด้อ
เบิ่งโอ้เราเราตาถึงอีหลีเราสิเป็นคนเบิ่งอันนั้นเด้
ค่ะ
เบิ่งแล้วเบิ่งมือน่ะเรารู้เลยว่า
คุณคุณพัตตาพรตาถึงจริงๆปลาล่ำเพิ่นวานะครับ
เออ
เพราะว่าเพิ่นชอบลูกไส้หลาเพิ่นว่าเพิ่นมักต้นนี้เด้อครับ เด้อ
เบิ่งมือนู้นน่ะนะเราควักเอาตัวนี้นี่ตัวนี้แฮงคักเด้อ
แม่น
ลูกไส้หลานะครับ
ตัวกลาง
ลูกไส้หลาลูกไส้หลา
น่ะ เราหันหน้าใส่เดียวเห็นบ่น่ะ
ครับ ดวงตาเพิ่นยังเป็นดวงตาเนาะ
อันนี้เพิ่นสิเอาโชคเนาะเพิ่นก็ต้องมื่นตาตั่ว
อืมเราเบิ่งคักอี
เพิ่นก็เออ
ครับ
อีหลี
เจ๊ตังว่าฮ้วย
สังเกตคนผู้นี้นี่สิสังเกตหลายเติบข้อยว่า
ครับ
ตัวนี้นะก็มือนี่ควักเลยนี่
ผมผม
เออ
ปลาล่ำผมก็จะถามแม่ชอบต้นไหน
อืม
จะไปขอปลาลำให้ผมว่าผมว่าชอบ
อืม
ชอบลูกไส้หลา
เออ
บ่แม่นผู้หญิงบ่
จักแล้ว
ว่ารู้คือกัน
ก็คือลูกสาวเด้ข้อยเบิ่งนี่ เป็นลูกสาวว่ะ
จักลูกสาวหรือลูกชายล่ะหั้นนะ
อาเพราะว่าเป็นลูกสาวว่ะข้อยเบิ่ง
สาธุนะครับ คุณพัตตาพรนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
เนาะ
ก็อย่าลืมป้าลำกับบุญธรรมเด้อครับเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ มาเที่ยวกาฬสินธุ์เด้อจ้าเด้อปลาล่ำกับเจตังอายุใกล้ๆกันนี่ละดวงถือกันแล้วพี่น้องห้าแปดแปดห้าโอ้คนลุก
อ่ะก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับ
เจตังก็เด้งบนเด้งล่างอยู่ว่านี่โอ้ยิ้มมาจัด <laughs> ดีใจ
เอาข้อยบ่รู้จักเด้ข้อยปิ้งไก่อยู่รถกุ้งละขี่แต๊ดๆมายาย
ครับ
จะถึกเลข
เจ้าถูกเลขเจ้าเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี เอ๊ะเว้าเล่นอีหลี เพราะว่าเจ้าบอกข้อยว่า ถ้าบ่ถูกเลขนั่นอย่ามาเอาเงินนำกันแต่เช้า เจ้าว่า อันนี้ข้อย
โอ้ค่อยละมาเอาบ่
เจ้าถูกข้อยละมาแต่ดึกลาวว่ามาแต่ดึกแต่ใด
บ่
มันก็เคยมาแต่ดึกจั่งซั้น
ครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าลูกมันสิไปโรงเรียนมาซื้อกับข้าวอะนะโลดบ่อยมันเอาเงินมาจ่ายอันนั้นโลดลูกค้ามื้อเช้านี่
จ้ะ ค่ะ
ขายของ โอ้ข้อยว่าคือคักแต่มื้อนี้ข้อยว่าบ่ข้อยคันมือมื้อเช้าข้อยลุกขึ้นข้อยเอ๊ะข้อยสิได้หยังวะข้อยคันมือมัน
อืมถ้าคัดมือจะได้เงินบ่ครับ
ค่ะ
อืม
คัน คันคือคันแรงแต่สิถูกสิได้หลายอยู่เดะข้อยว่าเงิน
อื
ถ้าข้อยคันมือน่ะแม่นโลด
ม เป็นโลดแม่นบ่
อืม
อ่าพี่น้อง
คันคันน้อยน้อยจั่งซี้
จะได้รับเงินบ่ปะลำ
ใช้เบิ่งมือแหน่
แม่น
อืมครับ
ขอเบิ่งมือแหน่นี่ เบิ่งลายมืออีกต่างหาก
ลายมือข้อยมีสามเส้นหนึ่งเด้อ
ลายมือเจ้า
เออ ลายมือบ่ยุ่งยากกับไผได้
ปา ด วุ่นเจ้านี่บ่บุ่นบ่วายกับ
ครับ
อื
ชีวิตไผเนาะ
อ งาม
ถือว่าเป็นคนมี
เออดวง
พร้อมตุ
บุญนะครับเนาะ
ก็ดวงเจ้าของเนาะ
อืม
ปาดลายมือคือหนักคือแน่นแท้บ่เกี่ยวกับผู้ใดนี่
ข้อย บ่ได้เว้ากับบ่ได้ไปยุ่งไปยากกับไผใดเกลียก้อยจ้อยอยู่ของกูละคนโอ้
ฮะ อันนี้นี่ชีวิตบ่ยุ่งยาก แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่น
อืม
เอาเจ๊ตังบ่ได้เป็นหมอดู
อืม
ครับ
เด้อพี่น้อง
อีหลีสามเส้นนี่เป็นไผก็ท้วง
ครับ
มือเจ้าคือสะอาดแต่ละว่า
แต่ว่าดู แต่ว่าดูถูกบ่ค่อยดูถูกบ่นี่ ถูกกันบ่
เออ
ปะ
หนักแน่นแม่นบ่
ปะล่ำบอกว่าถ้าได้ลูกกอกแมวใช่ไหมจะเป็นคนมีโชคนะครับ
อืม
แม่น
ลูกสาวก็เลยเป็นหยังก็เป็นหมอลำบ่ครับแต่ก่อนเนี่ย
แต่ก่อนมันเป็นหมอลำ
ครับ
ค่ะ
ข้อยก็ไปเอามาเลี้ยงข้อยก็ได้
อืม
อืม ขอ ขอให้ได้เป็นก็คือได้เป็น
บ่ได้ บ่ ตอนนั้นนั่นถ้าเป็นหมอลำนี่เขาให้เอาน้องแมวมาเลี้ยง
แม่นบ่
ข้อยเอามาเลี้ยงสามตัวบ่อยู่ตัวที่สามนี่ก็อยู่
มันเป็นความเชื่อ
เออ
อืม
อืม
อั่นหัวหน้าเขาน่ะก็ได้
ก็เลยได้เลย ครับ
ก็ได้ก็ยัง อันนั้นผัดเป็นอย่างหนึ่งเดะอันนั้น
อืม เป็นจั่งใด
อันนั้นผัด อั่นยามเงินสิมาผัดไปเปิดนี่หอม หอมนี่คือหางนองแนงนี่
อืม
อืม
แหม
เจ้าพ่อเจ้าว่าหอมเนาะมื้อ
ครับ
เออ
นั้นเนาะ
บัดนี้อันนี้นั่นก็ข้อยสิซื้อเดะ
ปกติบ่ซื้อ
ข้อยได้กลิ่นธูป ข้อยได้เออ
ปกติเจ้าไม่ซื้อใช่ไหม
แม่อ้อข้อยบ่ได้ซื้อเลขเดะ
อืมเพิ่นมา
ข้อยได้กลิ่นธูป
เพิ่นมาต่องเลย กินถูกหอมเลย
เออข้อยย่างเข้าไปโลดกลิ่นธูป
อืมครับ
โอ้ข้อยว่าพ่อมึงข้อยสิถูกเลข ตัวใดล่ะเฮ้ย
อืม
โอ๊ยข้อยว่าบ่ทันได้จุดข้อยฮอดถูกข้อยว่าย้านแม่นข้อยสิถูกเลขอยู่ซั้นข้อยก็ได้เงินจักสิมาญ้อนหยังข้อยบ่จักข้อยว่า
กินซุยมาเลยจะ
ครับ
เออกลิ่นกลิ่นธูปฉุยโลดข้อยย่างเข้าไปมันอยู่ในหลังตู้เย็นเนาะ
จมูกเลยบ่ อืม
ตัวนี้มันเป็นกลิ่นธูปเดะ ตัวนั้นมันเป็นกลิ่นหากนองแนง ข้อยเชื่ออยู่เดะ
ค่ะ
เพราะว่าข้อยเคยได้นำ
เจ้าเคยมีโชค
อืม มีโชคนำอันนี้
นำเพิ่น การงานการเงิน เว้าเรื่องไอ้ในครอบครัวอิหยังก็คือประสบความสำเร็จจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่น ข้อยก็ขอให้ เออข้อยก็ขอให้น้องทิพย์นำ เอ้า ข้อยว่าคันน้องทิพย์ได้
อืม
อั่น เรียน อั่น สาธุของพระบรม ให้ติด คันอยากให้โชคให้ลาภให้ติด มันก็ติดเดะล่ะ
อื
อื
ม
ม
น้องทิพย์ติดเดะ ติดของพระบรม
โอ้ขนลุกพี่น้อง
แสดงว่าปลาล่ำกับเป็นคนมีบุญจักหน่อย
แต่ข้อยบ่ ข้อยบ่เว้าไปทั่วทีปเดะข้อยเว้าแล้วข้อยก็เว้า
เนาะครับเนาะ ครับ ครับ
อันนั้น เฮ็ดไปตามความเชื่อเจ้าของนะ
ค่ะ ค่ะ
เรานับถือจั่งซี้ก็เฮ็ดไป แต่ถามว่า
อะ
อั่น มือข้อยนี่ผู้ใดเห็นก็ช่าง
ครับ
เขาก็สิว่ามือเจ้าคือสะอาดแท้เนาะ ตอนแรกข้อย ข้อยไป ข้อยไปพู้นบ้านทางบ้านโคกคูยางโลน
ค่ะ
ข้อยไปเผาศพข้อยละนั่งจั่งซี้เนาะ ยายนั่นล่ะเป็นหมอดู
อืม
เลาละว่า อั่น อู้ย นางมือเจ้าคือสะอาดสะอ้านแท้บ่ผิดไผเนาะเลาว่า
ค่ะ
บ่ยุ่งยากกับไผเนาะเจ้า
อืม
หาด้วยตัวเองเนาะเลาว่า เอ้า ข้อยว่าเลาคือรู้จักอันนี้ข้อยว่า แล้วเลาเอามือข้อยไปเบิ่งลายมือข้อยมันบ่
ลายมือเจ้าอันนั้นล่ะ
บ่ยุ่งบ่หยังเลาว่าสามเส้นหนึ่งแหนะ
ลายมือ ลายมือหนักแน่นอุบาทว์
อืม
ครับปลาล่ำ
บ่ได้เกี่ยวกับไผ
ผมจะเดินทางตามที่สัจจาวาจาผมบอกไว้นะครับหาเลขของลูกกอกแมวเข่าผมจะไปซื้อผ่านทองมาให้
อืม
เดี๋ยวจะมาขอต่อ ขอรัฐบาลไทยเด้อป่าเด้อเพราะว่า
ค่ะ
เอารัฐบาลไทยเราติ
ครับ เย็นนี้มารอติดตามรัฐบาลไทยนะครับ ขอกับลูกกอกเพิ่นนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับยานเพิ่นซับสนพรุ่งนี้มาขอตำลาว
อ๋อ
ในวันพุธ
อืม
เนาะป่าเนาะเพื่อเพิ่นในโชคอีกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไปวัดกอนศิลป์นี่สิแม่นกว่า
ก็
อืมครับกับบ่หยัง FC เพิ่นติดตามอยู่นำ
ถ้าว่า ไปติดตามเนาะจุดให้เพิ่น
ครับ ครับ กะจุดให้เพิ่นนะครับ
ก็จุดให้เพิ่น
อั่น เอานางขวัญมันก็มา มันว่าข้อยก็มาอยู่ ข้อยก็เห็นที่ซุเจ้าจุด
ครับ
มันก็ยังบ่ได้นะ คันผู้มันสิบ่ได้เนาะ
ดวงบ่มี
ข้อยก็ตั้งไว้คือซื่อแหน่พอมึง
ค่ะ
ครับ
เราก็บ่ซื้อเลาล่ะซื้อเบิดเทื่อละหลาย
ค่ะ
อ่ะก็รอติดตามนะครับ จะไปรัฐบาลไทยในงวดวันที่สองมกราคม 2568 นะครับ
อื ม
เย็นนี้นะครับ เย็นนี้นะครับ
โทเจ้าแล้วเจ๊ตัง
อ่ะรอติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ให้ปลาล่ำนะครับ
เอา ห่อบ่
ยิบยิบรับมอบครับฮอใส่ผ้าแดงให้ด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณพัตตาพรนะครับที่นนทบุรีนะครับ
โอ้ข้อยอยากได้แดงแดงเดะผ้านี่
เดี๋ยวผมจะแพ็คใส่ทัพเปอร์แวร์ให้อย่างสมบูรณ์ด้วยครับ
ของข้อย
เด้อ
ของข้อยคัน
ก็ก็รอรับนะครับ
มีอยู่เดะผ้าแดงแดงน้อยน้อยอยู่
อืม
ครับ
ไสวะ
เจ้ามีก็เอามาติล่ะ เอาให้เพิ่นโลด
สีแดงงามแท้เดะ
บ่
ไสวะ อยู่เรือนหลังบ้านโคก
เดี๋ยวให้ให้ให้คุณแม่พัตตาพรเพิ่นไปอัน
อืม
ตัวนี้เนาะ
นั้นนะครับอ่ะอ่ะตัวนี้ด้วยครับเด้อ
ตัวนี้แม่นบ่
นี่แหละครับเพิ่นมากลูกไส้หลา
ควักอีหลีเดะนั่นน่ะ
โอ้ยครับครับ
หือ
สาธุเด้อครับเด้อ
ควักเงินควักทองอวยพรให้เพิ่นแหน่ป้า
อืม
อืม
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ นี่จะเอานี่ห่อบ่เป็นหยังแล้วก็ซื้ออันนั้นมาใส่
ครับ
เจ้าบ่มี Tupperware ใหม่อันจักอันใส่ไปก่อนบ่ป้าเพื่อความปลอดภัย
บ่มี
อ่ะ เนี่ย
เบิ่งเด้อ
คุณตานะครับ
สาธุไปอยู่นำเพิ่นก็ให้โชคให้หมานเด้อ ให้ร่ำให้รวยให้เพิ่นถือคือนี่ล่ะ ถือคุงวด ไปก็ได้
ครับ
ขอโชคให้ได้โชค ของานให้ได้งานขอเงินให้ได้เงินเนาะป้าเนาะ
เออก็ แม่น แม่น เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวข้อยไปเบิ่งตลับอันนั้นก่อนเด้อ
หาเอามาใส่เนี่ยจังปลอดภัยอ่ะ
ครับ ก็จะไปส่งให้นะครับ คุณพัตตาพรนะครับอยู่ที่นนท์
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมของคุณนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
นนทบุรีนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งให้วันนี้นะครับ
ก็ขอให้คุณ
ก็รอติดตาม
พัตราพรนะคะ ก็ขอให้มีโชคลาภนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะสำหรับใครที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามเอ่อรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวจะมาติดตามกับคุณป้าลำนะคะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้นะครับรอติดตามนะครับ เย็นนี้นะครับเพราะว่าแอดมินรับปากคนว่าจะไปสื่อพานทองไม่เพิ่นกับผาแดงนะครับ รอติดตามจะมาขอกับ
ปิดแล้ว อย่าเฮ
ลูก็กอกนะครับ
ด
ลูกกอกนะครับ ของคุณป้าลำนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ